เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนเบอร์โทร Facebook ในปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้เราไปที่ Facebook ครับ จากนั้นไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวาตรงนี้ครับ ต่อมาไปที่ฟันเฟืองด้านบนขวาครับ หน้านี้ไปที่ Meta ศูนย์บัญชี ต่อมาไปที่รายละเอียดส่วนตัว ไปที่ข้อมูลติดต่อครับ จากนั้นเราก็จะเห็นอีเมลกับเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook ถ้าเฟซใครมีแค่เบอร์โทรอย่างเดียว หรือมีแค่อีเมลอย่างเดียวนะครับ แล้วต้องการจะเปลี่ยนให้เพิ่มเบอร์โทรหรืออีเมลใหม่ก่อน ถึงจะลบเบอร์กับเมลเก่าได้ แต่ถ้ามีทั้งเบอร์โทรแล้วก็อีเมลเหมือนในคลิปนี้ เราสามารถลบอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนได้นะครับ ตัวอย่างผมจะเปลี่ยนทั้งเบอร์โทรแล้วก็อีเมล เริ่มจากเบอร์โทรก่อน ให้เราแตะไปที่เบอร์โทรครับ จากนั้นกดลบหมายเลขโทรศัพท์ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ กดลบไปครับ จากนั้น Facebook จะส่งรหัสแปดหลักมาทางอีเมลที่เชื่อมต่อกับ Facebook อยู่ เราก็ไปดูรหัสที่อีเมลนะครับ แต่ถ้าอีเมลไม่ได้ใช้แล้ว ก็มากดลองใช้วิธีอื่นตรงนี้ เพื่อเลือกช่องทางในการยืนยันนะครับผม ถ้าเรายังใช้อีเมลอยู่ ก็ให้เราไปดูรหัสที่อีเมลได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอารหัสแปดหลักนี้ไปยืนยันนะครับ ถ้ารหัสไม่ส่งมา ให้เรามากดรับอีเมลใหม่ตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้นะครับ พอกรอกรหัสเสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ คุณลบหมายเลขโทรศัพท์ก่อนหน้าของคุณแล้ว ให้เรากดปิดไปครับ เบอร์โทรก็จะถูกลบออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็เพิ่มเบอร์ใหม่เข้ามา ให้เราไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ตรงนี้ครับ กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ จากนั้นเราก็ใส่เบอร์ใหม่ในช่องนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดถัดไปครับ จากนั้นเขาจะส่งรหัสมาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ในขั้นตอนนี้มันจะใส่ให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพิ่มเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดปิดไปครับ ต่อไปเปลี่ยนอีเมล ให้เราแตะไปที่อีเมลครับ กดลบอีเมลตรงนี้นะครับ กดลบไปครับ ลบสำเร็จแล้วกดปิดครับ ต่อมาไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ครับ จากนั้นใส่อีเมลใหม่ในช่องนี้ เสร็จแล้วให้เรากดถัดไปครับ ทีนี้เขาจะส่งรหัสมาที่อีเมลใหม่ เราก็ไปดูรหัสที่อีเมลที่เขาส่งมานะครับ สลับเข้าใช้งานเมลนั้นก่อนนะครับ นี่นะครับ เอารหัสหกหลักนี้ไปยืนยันนะครับผม เสร็จแล้วกดถัดไปครับ เพิ่มอีเมลเรียบร้อย กดปิดครับ เพียงเท่านี้เราก็เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนอีเมล Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนเมล Facebook ก็สามารถเปลี่ยนตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ